นะอ้าวลองมาดูนะประโยชน์ของการปฏิบัติศีลเนี่ย การผิดศีลก่อนโทษของการผิดศีลเนี่ยเล่มที่10ข้อที่79ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับพวกอุบาสกชาวปาตลิคามว่าดูกระคฤหบดีทั้งหลายโทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล5ประการเหล่านี้5ประการเป็นไฉน นะ ดูกระคฤหบดีทั้งหลายคนทุศีลมีศีลวิบัติแล้วในโลกนี้ย่อมเข้าถึงความเสื่อมแห่งโภคะอย่างใหญ่ นี่ผิดศีลนะเรื่องไหนเรื่องไหนก็ตาม นะเสื่อมแห่งโภคะอย่างใหญ่เลยแปลว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ทุกอย่างเสื่อมหมด ด้านจิตใจด้านร่างกายด้านเหตุการณ์เสื่อมจาก สภาพผาสุกไปสู่สภาพทุกข์ทรมานสภาพเสียหายสภาพทุกข์ทรมานโอ้อย่างใหญ่เลยทั้งจิตใจร่างกายเหตุการณ์อันมีความประมาทเป็นเหตุความประมาทคือกิเลสอันมีกิเลสเป็นเหตุ นี่ชัดๆเลย มีการเสพกิเลสเป็นเหตุ อันนี้เป็นโทษข้อที่หนึ่งแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล โอ้ยโทษข้อที่หนึ่งอย่างเดียวนี่ก็ ไม่น่าเอาแล้วเนาะ อีกข้อหนึ่งเกียรติศัพท์อันชั่วของคนทุศีลมีศีลวิบัติแล้วย่อมกระชอนไปอันนี้เป็นโทษข้อที่สองแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล โอ้โหตอนนี้คนไปเที่ยวในคลับ นะเที่ยวคลับเที่ยวบาร์เที่ยวอบายมุขเป็นไงตอนนี้โด่งดังไหมโด่งดังไหม โอ้โด่งดังไปทั่วเลยเนาะเนี่ยออกเป็นรูปธรรมชัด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 ตอนนี้ โอ้ตอนนี้ยิ่งชัดไปทั่วเลยเนาะ ไล่ไทม์ไลน์มาเนี่ยเจอ ไปอะไรนะทองหล่อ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  ทั้งนั้นเลย <laughs> ทองหล่อทองหล่อทองหล่อ โอ้ แหล่งเริงรมกามอารมณ์ ในคลับอะไรคลับบาร์อะไรก็ไม่รู้ทองหล่อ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 เดี๋ยวนี้ เด่นเชียว เด่น เชียว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ น่ะอย่างอื่นๆก็เหมือนกันนะทำไม่ถูกต้องไม่ดีไม่งามอะไรตรงไหนแง่ไหนเชิงไหนนี่เกียรติศัพท์อันชั่วของคนทุศีลมีศีลวิบัติแล้วย่อมกระชอนไป คือเขามีศีลวิบัติแล้วเขาไม่ ยิ่งคนที่ไม่สำนึกนะยิ่งกระชอน แต่คนสำนึกนะยอมรับผิดยอมรับผิดแล้วก็แก้ไขตัวเองไม่ไปอีกแล้วไม่ทำอีกแล้วเนี่ยมันจะผ่อนนะ คนจะให้อภัยจะผ่อนจะผ่อนโอ้เขาไปเขายังยอมรับนะดีนะไปเขาก็ยังยอมรับแล้วทำให้คนอื่นไม่ต้องเดือดร้อนด้วยคือคนอื่นที่เกี่ยวข้องเขาจะได้ไปตรวจไปอะไรอะไร จะได้ จะได้ปลอดภัยล่ะคนที่ไปตรงนั้นแล้วก็ติดแล้วก็เอาไปต่อไปตรงไหนตรงไหนตรงไหนอีกนี่ คนก็ยังให้อภัยนะคนยังให้อภัย คนที่เปิดเผยไทม์ไลน์ตามความเป็นจริงนี่คนก็ยังให้อภัยนะคือเหมือนกับสำนึกแล้วก็ รับผิดชอบต่อสังคม รับผิดชอบต่อสังคม คนก็ยังให้อภัย นะก็ยัง โทษมันก็รู้สึกจะผ่อนเบาๆ แต่คนที่ไม่ยอมอันนั้นน่ะโอ้โห คนที่ไม่ยอมเปิดเผยตามความเป็นจริงเป็นไงดูเหมือนมาตาลีจะโหมกระหน่ำอีกเนาะวิบากจะกระหน่ำกระหน่ำเฮ้ยบอกมาซะดีบอกมาซะดีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนมา ก็ต้องรู้สึก บางคนก็บอก บอกไม่ได้บอกไม่ได้ บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้ว่าไปไหนมาบอกไม่ได้บอกไม่ได้ แล้วเป็นไง ยิ่งถูกกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำเนาะสังเกตไหมคนที่บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอก โอ้ยยิ่งถูกกระหน่ำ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 อาจารย์เห็นตอนนี้นะมาตาลียิ่งเจาะชัยตรงนู้นตรงนี้ยิ่งโอ้โห นะ เป็นไงรุ่มร้อนกว่าเดิมไหมรุ่มร้อนกว่าเดิมทุกข์กว่าเดิมอีกเนาะ <laughs> ทุกข์กว่าเดิมอีก ยิ่งกระชอนไปทั่วเขาก็ยิ่งถามอย่างนั้นแหละยิ่งถามอย่างนั้นแหละยิ่งกระหน่ำอย่างนั้นแหละยิ่งถามอย่างนั้นแหละ โอ้ยิ่งกระชอนไปทั่วเฮ้ยใช่ป่าวะเนี่ยใช่ป่าวะเนี่ยไปหรือไม่ไปวะเนี่ยไปไหนมาไปไหนมาไปไหนมา3 วา 2 ศอก นะ โอ้ยสื่อต่างๆหรือคนโซเชียลก็ยิ่งถามยิ่งถามยิ่งถามก็ยิ่งกระชอนไปทั่วไปทั่วไปทั่วส่วนคนที่เขายอมรับแล้วเป็นไงเขายอมรับแล้วก็หมดแล้วเบาแล้วเขาก็จะถูกติก็ถูกติถูกว่าก็ถูกว่าเขาก็ยอมหมดแล้วอ่ะ เขาก็ยอมรับเขาก็ยอมหมดแล้วเขายอมแล้วเป็นไงยอมรับผิดขอรับโทษเต็มใจรับโทษขออโหสิกรรมใช่ไหมตั้งจิตอยู่สิ่งที่ไม่ดีตั้งจิตทำสิ่งที่ดีเป็นไงเขาก็คลี่คลายไปแล้วจิตของเขาก็สบายไปแล้ว วิบากเขามีก็เบาลงเบาลงแล้วใช่ไหมรับแล้วก็หมดเบาลงเบาลงมีแต่วิบากดีเพิ่มใช่ไหม ก็นั่นแหละเขาปฏิบัติศีล เขาเริ่มสำนึกผิดเริ่มปฏิบัติศีลไม่ได้ทำทุกข์ทับถมตนเอามันพลาดไปแล้วก็พลาดไปแล้วพลาดไปแล้วก็พลาดไปแล้วก็ยอมรับแล้วก็เลิกทำ ใช่ไหม เลิกทำยินดีในการเลิกทำยินดีในรู้ในการรู้ว่ามันไม่ดียินดีในการเลิกทำยินดีในการทำสิ่งที่ดีเพิ่ม ก็ทำสิ่งที่ดีบอกโอ้ไปตรงนั้นตรงนี้นะ ผู้ใดไปอยู่แถวๆละแวกนั้นก็ไปตรวจได้นะถ้าเสี่ยงที่จะไปติดใช่ไหมก็ยินดีทำประโยชน์ให้กับสังคมเห็นไหม เปิดไทม์ไลน์ไทยชนะ ก็เลยชนะกิเลส ชนะกิเลสชนะโลกธรรม ชนะอัตตาชนะโลกธรรมชนะกาม ชนะอบายมุขเห็นไหมถ้าชนะในเรื่องนั้นเรื่องนั้นเป็นลำดับลำดับก็ดีขึ้นเลย น่าจะเกิดผลดีขึ้นส่วนคนที่ โอ้โห นะ ยังผิดศีลต่ออยู่อีกนี่ยังรุ่มร้อนต่ออยู่อีกแล้วก็ยังมีคนพยายามเจาะพยายามชัยเรื่องนั้นเรื่องนี้เจาะชัยเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่อไปอีก ยิ่งหนักก็ไปใหญ่เลย เหมือนสมัยไหนล่ะนะเหมือน นักการเมืองโกงอะเนาะโกงประเทศชาติแล้วไม่ยอมรับไม่ยอมรับเป็นไงพอยิ่งไม่ยอมรับเป็นไงยิ่งถูกเจาะถูกชัยก็ไปใหญ่เลยเนาะยิ่งผลเสียอะไรนะข้อไม่ดี แง่นั้นเชิงนี้ยิ่งปูดไปเรื่อยปูดไปเรื่อยออกไปเรื่อยเลยเนาะมันก็ออกไปเรื่อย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 นักการเมืองไทยก็ตามต่างประเทศก็ตามอ่ะเราก็จะเห็นโอ้ถูกเจาะชัยไปเรื่อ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 ยเรื่อยเรื่อยเรื่อย เกียรติศัพท์อันชั่วของคนทุศีลมีศีลวิบัติแล้วย่อมกระชอนไปอันนี้เป็นศีลข้อที่สองแห่งศีลวิบัติของคนทุศีลเนี่ย มันจะไปเรื่อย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 ยิ่งทำผิดไปเรื่อยเป็นไงมันก็ไปเรื่อยไปเรื่อยยิ่งไม่สำนึกไม่แก้ไขตัวเองนะ โอ้ยไม่สำนึกไม่แก้ไขตัวเองมันไปเรื่อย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 นะแต่รีบสำนึกรีบแก้ไขตัวเองเป็นไงมันเบาลงไปเรื่อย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 นะวิบากร้ายเบาลงเรื่อยวิบากดีเพิ่มเรื่อยคนก็ชื่นชมไปเรื่อยนะใช่ไหมก็ดีไปเรื่อยนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ มันเป็นอย่างนั้นนะ ตกลงคนทำผิดแล้วก็ทำผิดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ดีไหม เป็นผลดีต่อตัวเองไหม ไม่เป็นผลดีเลยเนาะ ไม่เป็นผลดีต่อตนเองเลยมีแต่ร้าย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 ถ้าทำผิดแล้วหยุดล่ะยินดีหยุดอะรู้ว่าไม่ดีแล้วยินดีหยุดเป็นผลดีต่อตนเองไหมเป็นทันทีเลยเป็นผลดีต่อผู้อื่นไหมทันทีเลย เป็นผลดีต่อตนเองต่อผู้อื่นทันทีเลยทันทีเลยนะ มันยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะ ทันทีเลยแล้วมันเบาทันทีมันคลี่คลายทันทีเลยจริงๆอ่านเวทนาในจิตได้จะเห็นเลยมันเบามันคลี่คลายคลี่คลายคลี่คลายตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีโอ้ยินดีได้รู้มันเนี่ยมันพลาดมันพร่องมันไม่ดีโอ้ดีจังเลยได้หยุดโอ้ดีจังเลยได้เห็นโอ้ดีจังเลยได้หยุดโอ้ดีจังเลยได้เห็นผลของมันโอ้ได้เห็นความผิดพลาดได้เห็นผลของความผิดพลาดความพร่องความไม่ดีโอ้ดีจังเลยดีจังเลยจะได้หยุดโอ้ดีจังเลยจะได้หยุดมันดีจังเลยจะได้หยุดมันเป็นไงดีไหม ดี เลยนะจะผ่องใสเลยคนเหล่านั้นจะผ่องใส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  ไร้กังวลไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วก็เอาเวลาไปทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์อื่นต่อออกไป นี่แหละ โอ้โหดีกว่ากันเยอะเลย นะ อีกข้อหนึ่งคนทุศีลมีศีลวิบัติแล้วจะเข้าไปสู่บริษัทใดๆ นะไปสู่หมู่กลุ่มใดๆคือขัตติยะบริษัทพราหมณ์บริษัทคฤหบดีบริษัทหรือสมณะบริษัทสรุปแล้วจะไปสู่หมู่กลุ่มใดที่เป็นหมู่กลุ่มคนดีเนี่ยเป็นไงย่อมขั้นคลามเก้อเขิน อันนี้เป็นโทษข้อที่สามแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล นะโอ้ครั่นครามครั่นครามนะ อาจารย์ว่าจิตวิญญาณเขาตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านเวทนาเนี่ยจะครั่นครามครั่นครามมันนะ ถ้าคนทำผิดแล้วไม่สำนึกเนี่ยจะครั่นครามไหม ครั่นคราม แล้วคนอยากได้ดั่งใจหมายตัวเองเนี่ยจะครั่นครามไหม ครั่นครามนะ เอ้าไม่ครั่นครามแล้วมันอยากได้ดั่งใจหมายแล้วมันกลัวไม่ได้นะครั่นครามไหมครั่นครามกลัวไม่ได้กลัวไม่ได้โอ้ยกลัวจะไม่ได้ดั่งใจหมายกลัวจะไม่ได้ดั่งใจหมาย มันจะครั่นคราม หรือผิดศีลแล้วไม่สำนึกนี่ก็ครั่นคราม อยากได้ดั่งใจหมายไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวางเนี่ยก็ครั่นคราม มันจะครั่นครามเก้อเขิน จิตมันจะกลัวจะไม่ได้ดั่งใจหมายกลัวจะไม่ได้ดั่งใจหมายแล้วก็รุ่มร้อนรุ่มร้อนนะแล้วก็เหมือนกับมีเรื่องอะไรที่มาขัดขวางไม่ให้ได้ดั่งใจหมายนะสิ่งนั้นสิ่งนี้จะขัดขวางไม่ให้ได้ดั่งใจหมายนี่เยอะเลยนะ ไม่เหมือนกันกับคนคลี่คลายนะ คนที่บอกได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้ แล้วก็ปฏิบัติศีลเรารู้แล้วมันจะดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆร้ายเข้ามาก็เพื่อจะหมดไปร้ายเข้ามาก็เพื่อจะหมดไปไม่ได้เพื่อจะมากขึ้นมากขึ้นที่ไหนล่ะมีแต่เพื่อจะหมดไปหมดไปมีแต่ดีขึ้นไปเรื่อยๆมีแต่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านมากขึ้นไปเรื่อยๆไอ้ที่เป็นไปแล้วก็เป็นไปแล้วที่เป็นไปแล้วก็เป็นไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วช่างว่ามันนี่เป็นไปแล้วก็เป็นไปแล้วแต่จริงๆก็แก้ได้แก้ได้ด้วยการทำปัจจุบันนั่นแหละให้ดีที่สุดใช่ไหม แน่นอนย้อนกลับไปแก้พฤติกรรมในอดีตไม่ได้แต่สามารถแก้โดยพฤติกรรมปัจจุบันที่ดีที่ถูกต้องได้ไหม ได้ จริงๆไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้นะจะผิดพลาดขนาดองคุลิมานก็แก้ได้ ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้นะแต่มันย้อนไปแก้อะไรที่ทำมาแล้วนะมันไม่ได้แต่แก้ไขด้วยการทำพฤติกรรมที่ดีณปัจจุบันได้ไหม ได้ทำพฤติกรรมที่ดีที่ถูกต้องณปัจจุบันนั้นนะ ยินดีหยุดสิ่งที่ไม่ดีอันนั้นนะก็แก้ไขทันทีแล้ว ยินดีทำสิ่งที่ดีสืบเนื่องไปอีก ก็แก้ไขทันทีแล้ว เพราะมันจะเกิดแต่สภาพดีๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็ผ่องใสเท่านั้นเอง ร้ายจะมาแค่ไหนก็เพื่อหมดไปเท่านั้นไม่ได้เพื่อเพิ่มขึ้น นี่คือสัจจะอย่างนี้ นะเพราะงั้นก็จะไม่เก้อเขินไม่ครั่นคร้ามไม่เก้อเขินผู้นี้จะไม่ครั่นคร้ามไม่เก้อเขินเพราะรู้อยู่แล้วว่า ไม่มีใครอยากผิดพลาดแต่มันต้องผิดพลาดเพราะอะไรเพราะบารมีตัวเองมีเท่านี้ใช่ไหม บารมีเรามีเท่านี้ วิบากเก่าวิบากใหม่เราก็มีวิบากเก่าเราก็มี วิบากใหม่จากกิเลสใหม่มันก็มีมันต้องพลาด แต่เมื่อเรารู้แล้วพลาดแล้วมันไม่ดีเป็นไงเห็นผลไม่ดีแล้วยินดีเลิก ยินดีเลิก ยินดีทำสิ่งที่ดีต่อไปเท่านี้แหละคนเราไม่ต้องไปอยากได้มากกว่านั้นหรอก ไม่อยากไปได้ความไม่ผิดพลาดเลยหรอกอย่าไปอยากได้มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันต้องพลาดบ้างแล้วคนเรา มันต้องพลาดต้องพร่อง เพราะมันมีวิบากอยู่แล้ว ทำเสพกิเลสตัณหามาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้มันจะไม่มีวิบากให้พลาดให้พร่องเลยไง มันต้องมีพลาดมีพร่องบ้างแหละ ทั้งพลาดไปเสพกิเลส เราก็เลิกเสพกิเลสทั้งพลาดประมาณผิดแล้วก็ประมาณใหม่ให้มันถูกพลาดมันก็มีแค่สองเท่านั้นแหละหนึ่งไปเสพกิเลสสองประมาณผิดมันมีเท่านี้พลาดมันไม่มีอะไรกว่านี้หรอกในโลกมีแค่นี้ เอ้าเรารู้ว่าเราพลาดไปเสพกิเลสเราก็เลิกเสพสิใช่ไหม โอ้นี่พลาดไปเสพกิเลสแล้วเอ้านี่เป็นวิบากแล้วเลิกเลิกเลิกยินดี ที่ได้รู้ข้อผิดพลาดแล้วยินดีเลิกสิ เอามันพลาดประมาณผิด เอามันก็ต้องพลาดอยู่แล้วพระโพธิสัตว์ยังพลาดเลย มันก็ต้องพลาดอยู่แล้วพลาดกันทุกคนนั่นแหละ นู่นเป็นพระเจ้าเราจึงไม่พลาดเอ้ามันก็ต้องพลาดอยู่แล้วพอรู้ว่าพลาดเป็นไงก็แก้ใหม่เลยโอ้โอ้โอ้ดีจังเลยได้รู้ว่าพลาดมันไม่ดี นะแล้วก็โทษของการประมาณผิดมันไม่ได้แรงเท่ากับเสพกิเลสหรอก เราก็เลิกกันเสพกิเลสก่อน ส่วนการประมาณเนี่ยพอเรารู้ว่าประมาณพลาดเป็นไงก็ประมาณใหม่ พอรู้ว่าประมาณพลาดก็ประมาณใหม่เท่านั้นเองโอ้ยินดีที่ได้รู้ว่าประมาณพลาดแล้วโอ้ดีจังเลยได้เห็นผลแล้วโอ้ตาเราดีจังเลยนะตาเราดีตาในเราดีโอ้ดีจังเลยตาในเราดีแล้วก็แก้ไขใหม่เท่านั้นเอง แก้ไขใหม่ ก็แก้ไปเรื่อยๆมันก็ดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ นะเอ้ามาดูต่อไป เนี่ย อีกข้อหนึ่งคนทุศีลมีศีลวิบัติแล้ว ย่อมหลงกระทำกาละนี้ อันนี้เป็นโทษข้อที่สี่แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล คนทุศีลจะได้โทษข้อนี้แหละ หลงกระทำกาละนี่เวลาตายนี่ จิตหลงเลยหลงทุกข์ หลงทุกข์หลงทรมานหลงทุกข์หลงทรมานแล้วออกไม่ได้ หลงอยู่ในความทุกข์ความทรมานความ โอ้โห สติแตกอะทุกข์ทรมานควบคุมจิตไม่ได้เลยมันหลงควบคุมไม่ได้เลย นะ ทุกข์ทรมานคุมไม่ได้อะไรไม่ได้ขวัญกระเจิงเลย นั่นแหละเป็นสภาพหลงอย่างนั้น แม้แต่เราตายไปจากสภาพดีๆชีวิตไม่ได้ตายทางร่างด้วยตายไปจากสภาพดีๆก็หลง คนที่ ผิดศีลเนี่ยเสพกิเลสมากเท่าไร เสพกิเลสมากเท่าไรก็ผิดศีลมากเท่านั้น ผิดศีลมากเท่าไรก็หลงกระทำกาละได้มากเท่านั้นเท่านั้น กาละที่เรามันโอ้กาละที่มันต้องตายไปจากสภาพดีๆไปเจอสภาพร้ายๆนี่ ขวัญกระเจิงเลยมันจะหวั่นไหวและคุมสติไม่ได้ร้อนรุ่ม โอ้โหคุมสติไม่ได้ทรมาน ร่างกายก็แย่เหตุการณ์ร้ายก็ยิ่งกระหน่ำเข้าไปอีกมันจะเป็นอย่างนั้น นี่ถ้าศีลไม่ดีมันจะเป็นอย่างนั้นถ้าศีลดีเนี่ยมันคนละเรื่องเลย ศีลดีจะคนละเรื่องเลย แม้เราจะต้องตายไปจากร่างนี้หรือตายไปจากสภาพดีๆก็ยังไม่หวั่นไหว เพราะเรื่องร้ายทั้งหลายมาเพื่อจะหมดไป มาน้อยกว่าที่เราทำมาด้วยมาเพื่อจะหมดไปด้วยเพราะเราไม่ได้ทำชั่วเพิ่มเลยเราทำแต่ดีเท่านั้น เราไม่ทำทุกข์ทับถมตน คำว่าไม่ทำทุกข์ทับถมตนนี่มีสองความหมาย หนึ่งไม่ตีตัวเองซ้ำๆ สองไม่เสพกิเลสเพิ่ม อย่าทำทุกข์ทับถมตนสองความหมาย ทำพลาดไปแล้วอย่าตีตัวเองซ้ำนี่คือไม่ทำทุกข์ทับถมตน รีบแก้ไข สอง ไม่เสพกิเลสเพิ่มนั่นแหละไม่ทำทุกข์ทับถมตนก็เสพกิเลสเพิ่มเมื่อไหร่ก็ทำทุกข์ทับถมตนเมื่อนั้นแหละเอาเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยเสพความอยากได้ดังใจเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยก็ทำทุกข์ทับถมตนไปเรื่อยแหละ <laughs> อยากได้ดังใจเพิ่มไปเรื่อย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 โอ้ยโง่จริงๆเลยนะคุณอยากได้ดังใจแต่คุณมีโอกาสอกหักไหม มี แล้วไปเพิ่มโอกาสอกหักทำไม ทับถมตนก็ไปอีกทำไม แล้วถ้าคุณไม่ต้องไปอยากได้ดังใจคุณจะอกหักไหม ไม่มี ไม่มีแล้วจะมีทุกข์ทับถมไปอีกไหม ไม่มี อย่างโง่ไปอยากได้ดังใจ คนโง่เท่านั้นแหละที่มันอยากได้ดังใจหมายเจอสภาพอยากได้ดังใจหมายเมื่อไหร่นะ นั่นแหละความโง่ ถ้าได้ดังใจหมายจะสุขใจชอบใจไม่ได้ดังใจหมายจะทุกข์ใจไม่ชอบใจมันโง่ทันทีเลยนั่นน่ะทำทุกข์ทับถมตนทันทีเลยนั่นน่ะ ปะโถเอ้ยจะไปทำทุกข์ทับถมทำไม มันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ดังใจหมายใช่ไหม แล้วก็ทุกข์ใช่ไหม กลัวจะไม่ได้ดังใจหมายนี่ก็ทุกข์ได้กลัวจะหมดไปนี่ก็ทุกข์ หมดไปแล้วก็ทุกข์ ไม่ได้ก็ทุกข์ได้ก็ทุกข์อย่างนั้นน่ะทำทุกข์ทับถมตนทำไม อยากได้ดังใจหมายนี่แหละทำทุกข์ทับถมตน เราก็ไม่ต้องไปอยากได้ดังใจหมาย ชั่วนี่ไม่ต้องไปอยากได้เลยดีก็อยากได้ก็ได้แต่ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นถ้าเกิดก็ดีเนาะเกิดไม่ได้ก็แล้วไปเกิดได้ก็ดีเนาะเกิดไม่ได้ก็แล้วไป สุดท้ายไม่มีใครได้อะไรจะไปทุกข์อะไรวะ ก็ไม่เห็นจะต้องทุกข์อะไร มันไม่มีอะไรต้องทุกข์เนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นของใครคุณไปทุกข์อะไร แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามกรรม ตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิตในอดีตและปัจจุบันอย่างละหนึ่งส่วนสังเคราะห์กันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับไปทุกข์อะไร ก็มีอยู่เท่านั้น ก็ไม่อยากได้อะไรก็ไม่ทุกข์แล้วดีไหนทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ทำ ถ้าเราไม่เสพกิเลสนี่ก็เป็น โอ้โหไม่มีวิบากร้ายแล้วมีแต่วิบากดีเพิ่มเท่านั้น ทำดีอะไรทำได้ก็ทำไปอีกก็ดีเพิ่มไปอีก ก็มีแต่ดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นร้ายลดลงลดลงไปทุกข์อะไรสุดท้ายไม่มีใครได้อะไรอีก จะไปทุกข์อะไร อย่าไปโง่อยากได้ดังใจหมายโอ้ยถ้าได้นี่เสร็จดังใจหมายแล้ว จะสุขใจชอบใจถ้าไม่เสร็จดังใจหมายมันจะคาใจอย่างนั้นนะ แต่ทุกข์ใจไม่ชอบใจคาใจอย่างนั้นนะ ถ้าได้ทำดังใจหมายโอ้ยได้ปลูกผักดังใจหมายได้เก็บแหนดังใจหมาย ได้อะไรดังใจหมายได้ทำครัวดังใจหมายได้อะไรเนาะดังใจหมาย ได้อะไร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 ดังใจหมายเนี่ยมันจะสุขใจชอบใจ โอ้ยแต่ถ้าไม่ได้ทำดังใจหมายมันจะทุกข์ใจไม่ชอบใจ มันผ่องใสดีนักใช่ไหมคิดอย่างเงี้ยฮะผ่องใสดีนักใช่ไหม ไม่ผ่องใส ก็เห็นอาการอยู่ไม่ใช่เหรอนะ ฮะ เห็นอาการอยู่ไม่ใช่เหรอไม่ผ่องใส เห็นแล้วเป็นไง ส่วนใหญ่ยังเอาไว้เหมือนเดิมหรือเอาออกไป เอาเดี๋ยวนี้เอาออกไปแล้วแต่ก่อนเป็นไง เอาไว้เหมือนเดิม มันไม่มีปัญญาเนาะคนมันก็เห็นอยู่แล้วคิดอย่างนั้นมันไม่ผ่องใสเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำไม่ผ่องใส เอาไว้ทำทุกข์ ต่อไปต้องแววไวแววไวนะเฮ้ยคิดแบบนี้ไม่ผ่องใสว่ะเฮ้ยคิดแบบนี้คิดผิดว่ะไม่ผ่องใสไม่ผ่องใสมันออกอาการอยู่อย่างนั้นยังบื้อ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 อย่างนั้นนะ แต่ส่วนใหญ่บื้อบื้อเนาะ มันออกอาการอย่างนั้นเราก็ยังบื้อบื้ออย่างนั้นเหมือนเดิมเนาะโอ้บื้อบื้อเหมือนเดิมบื้อบื้อเหมือนเดิมโอ้ยังหวังเหมือนเดิมโอ้มีภพ หวังเหมือนเดิมโอ้ถ้าได้ทำนะถ้าได้ทำโอ้จะสุขใจชอบใจได้ทำแล้วยังไม่ธรรมดานะได้ทำเสร็จด้วยนะสุขใจชอบใจโอ้ยมันหลายชั้นเหลือเกินถ้าได้ทำเราจะสุขใจชอบใจทำยังไม่เสร็จก็ยัง ทุกข์ใจไม่ชอบใจอยู่ถ้าได้ทำเสร็จโอ้ยสุขใจชอบใจ ทำเสร็จแล้วยังรอดูผลมันอีกนะผลมันได้ดังใจหมายโอ้จะสุขใจชอบใจแต่ผลมันไม่ได้ดังใจหมายก็ไม่ยังทุกข์ใจไม่ชอบใจอยู่ โอ้ยนะ กิเลสนี่เนาะ มันช่างเก่งเหลือเกินเนาะ แล้วก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นน่ะไม่ผ่องใสอย่างนั้นน่ะมองอย่างนั้นน่ะมองอย่างนั้นน่ะ มองอย่างนั้นน่ะท้ออยู่อย่างนั้นน่ะ กินแรงอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่แช่มชื่นอยู่อย่างนั้นน่ะ เสร็จแล้วเป็นไงเราก็เอามันไว้อยู่อย่างนั้นน่ะ ใช่ไหม เราก็เอามันไว้อยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่กำจัดมันสักที แล้วก็บอกตัวเองมีปัญญาดีนะเฮ้ยเราเป็นคนมีปัญญาฉลาดฉลาดคิดงานอะไรก็ออกไปหมดเลย <laughs> คิดงานอะไรก็ออกไปหมดเลยอะไรก็น่าทำไปหมดเลยเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยเราฉลาดฉลาด เนาะ ฉลาดฉลาดเนาะ ฉลาดไหม ฉลาดเรื่องคิดงานแต่ไอ้ฉลาดที่จะคิดให้มันหายทุกข์นี่ฉลาดไหม โอ้มันไม่ฉลาดเลยนะ มันฉลาดแต่คิดทุกข์ใส่ตัวเองเนาะมันฉลาดฉลาดคิดทุกข์ใส่ตัวเอง คิดงานก็เก่งๆแล้วคิดทุกข์ใส่ตัวเองก็เก่งๆฉลาดฉลาดเนาะแบบนี้อยากได้ไหมความฉลาดแบบนี้อยากได้ไหม ไม่อยากได้ไม่อยากได้แล้วฝึกมาบ้างป่ะ โอ้ฝึกมาบ้างอยู่โอ้หรือว่าไหลบ้าง โอ้ไหลบ้างเลยโอ้แล้วไปฝึกมาทำไมไอ้อย่างนั้นน่ะ <laughs> มันไม่รู้อ่ะ <laughs> ตั้งๆที่มันทุกข์อยู่นะทุกข์ไหมทุกข์ไหม ทุกข์ ผ่องใสไหม ไม่เลยเนาะไม่ผ่องใสเลยเนาะมันเศร้าหมองเนาะมันกังวลมันเศร้าหมองมันหวั่นไหวมันไม่แช่มชื่นเลยเนาะ ทุกข์มาตาลีเทพก็ออกอาการทุกข์ให้เห็นอยู่อย่างนั้นน่ะ เป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์แต่เห็นทุกข์ไหมไม่เห็นทุกข์ นี่แหละเขาเรียกว่าพวกเป็นทุกข์แต่ไม่เห็นทุกข์ ก็ยังคิดว่าตัวเองคิดถูกต้องอยู่นะใช่ไหมคิดเหมือนเดิม นี่พวกเป็นทุกข์แต่ไม่เห็นทุกข์เป็นทุกข์ก็คือทุกข์อยู่นะไม่ใช่ไม่ทุกข์นั่นน่ะทุกข์นั่นน่ะ แต่มีปัญญาเห็นไหม ว่านั่นคือทุกข์แล้วมันมีเหตุแห่งทุกข์อยู่ในนั้นเห็นไหม ไม่เห็น สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์เห็นไหมไม่เห็นไม่เห็นเลยไม่เห็นทุกข์เลยนะ ไม่เห็นทุกข์อริยสัจไม่เห็นเหตุแห่งทุกข์อริยสัจคือมันอยากได้ดังใจหมายนั่นแหละ ไม่เห็นสภาพดับทุกข์คือเลิกอยากได้ซะ มันจะได้ไม่ได้ช่างหัวมัน ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้ เห็นวิธีดับทุกข์ไหมไม่เห็นอีกใช่ไหม ไม่เห็นวิธีดับทุกข์อีก โอ้ นะ